โอ้โห โอ้โห นี่ไง โอ้ เช็คนะว่าใครได้กินไม่ได้กิน โอ้ยแย่งกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาตัวนี้ได้ไปเอาดูดูคิวดู ดูอันนั้นอันนั้นอยู่ตรงนู้น
แล้วก็คือ
ขออภัยคนที่ดูอยู่ดึกๆนะฮะ อาจจะมีหิวเล็กน้อยแต่เราจะทิ้งภาพอย่างนี้ไว้ สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนแม่เอก น้องเก ตอนนี้นะคะเรามาเที่ยวที่เมืองโกเบกัน
<laughs> อ่า
แล้วก็อยู่กันที่ Kobe Suma Seaworld
อ๋อ เป็นที่เที่ยวแรกของเรานะ ที่นี่เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าอควาเรียมเปิดใหม่
ใช่เพิ่งเปิดด้วยเมื่อเดือนมิถุนาสองพันยี่สิบสี่
เออ เออที่เรามาก็คือยังไม่ถึงครึ่งปีเลยนะ ที่นี่มีไฮไลท์ก็คือไอปลาวาฬออก้าตัวเนี้ย นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ โอเค เดี๋ยวเขาจะมีโชว์ปลาโลมาตอน สิบเอ็ดโมง แต่ว่านี่เรามาถึงประมาณ สิบโมงครึ่ง ก็เดี๋ยวเราจะไปเดินดูดูสัตว์น้ำก่อนไป ตอนนี้เราอยู่ในโซน Aqua Life นะ เข้ามาเจอน้ำตกก่อนเลย โห โอ้ มาถึงอันนี้เป็นปลาเทรานะ เป็นปลาปลาเทราจุดแดง อืม อันนี้อร่อยมากเคยกิน เออปลาเทราอร่อยนะเนื้ออร่อยกล้ามเยอะ
ก้างเยอะ
เออนี่เป็นปลาน้ำจืดนะเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะ
นี่ยังไม่ไหวทวนน้ำนะ
เออไว้ทวนน้ำด้วย
เราต้องเปิดน้ำแบบ
เออ มันชอบออกกำลังกายมันออกกำลังกายอยู่
ให้มันเป็นกระแสน้ำ ใช
cardio
่
อ้าว เต่าคอยาว น้องเกณฑ์เต่าคอยาว
อันนี้เตาญี่ปุ่นที่เลี้ยงอ่ะห้ามซีมันเด็ด
เออ อืม
เฮ้ยป๊าป๊าเขามีติด
อะไร
มีกระดองไว้นะเนี่ย
อ๋อ มีติดรหัสไว้ว่าอยู่ตรงไหน กันหนี พวกนี้มันชอบหนีเหรอ
น่ากิน ตรงที่ตัวมันมีสีฟ้า
เออ เฮ้ย
น่ากินดีเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวกายฮิวอ่ะ ฮะกาย
อ่าป๊าป๊า
กายฮิวอ่ะ
ลายแบบนี้เนาะ
เออ อันนี้เราอยู่ชั้นสามนะ ชั้นสามเป็นปลาน้ำจืดก่อน อ๋อ อันนี้เริ่มเป็นปลาน้ำทะเลแล้วนะ เออ ปลาตัวใหญ่ขึ้น นี่ โอ้โห โอ้โห ชอบว่ายทวนน้ำกันด้วยนะปลาพวกเนี้ย นี่นี่อุ้ยปลาหมึกปลาหมึกยักษ์นี่
泳いだ泳いだシュ
อุ้ยว่ายน้ำอู้ว่ายน้ำ
ーってこうやって
โอ้
มีก่อย
โอ้ นี่นี่ดูตัวนี้เร็ว ดูตัวนี้เร็ว
มากเลยอ่ะ
เนี่ยว่ายน้ำอยู่
ผิวมันเหี่ยวเหี่ยวอ่ะ
ดูดูมันเล่นกันมันเล่นกันมันเล่นกัน
อุ้ยเป็นซาซิมิอร่อยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น จะกินอย่างเดียว นู่นนู่นข้างในมีอีกตัวนึงนะ
ว้าว
น่ะตัวนี้น่ะโอ้
ฟ้านี่มันเปลี่ยนสีด้วย
ใช่ มันเปลี่ยนสีได้ปลาหมึกอ่ะ
เหมือนกบเลยอ่ะ
เออในเปลี่ยนสีนี่มันไปซ่อนในเป็นก้อนหิน
เมื่อกี้ตัวนั้นสีส้มๆอยู่เลยใช่ไหม
เออ มันพรางตัวเป็นก้อนหินเนี่ยเออ
มาแล้วมันมาหากล้องแล้ว
ปลาหมึกหรือนินจาเนี่ยนี่นี่มันจับมือกันอยู่นะสองตัวเห็นป่ะ เห็นไหมมันจับหนวดกันอยู่อ่ะ
เห็นอีก
เออปลาหมึกยักษ์ ไอตัวนี้อยู่นานแล้วแต่เราไม่เห็นอ่ะ
ใช่ใช่
นี่ตรงนี้อีกเต็มเลย
นี่นี่นี่อีกตัวหนึ่งกว่าป๊าให้ดูตัวนี้
โอ้ตัวนี้ก็ซ่อนอยู่เออเออเออว่ะเออเนี่ยเนี่ยอันนี้ซ่อนอยู่ตั้งนานแล้วนะ
เออเห็นไหมเหมือนเห็นมากเลย ไม่เห็นเลยนะเนี่ย
เนี่ยตรงนั้นมีสองตัวเรามองไม่เห็นเลยเห็นป่ะ
อันนี้ยังมองเห็นง่ายแต่แต่อันเนี้ยอันเนี้ยยากสุดเลยเนี่ย
แล้วพวกนี้พรางตัว เออเออใช่ใช่ตอนนี้เราอยู่ในตู้
ดูดิ มัน พอกันนะ
แมงกะพรุนนะโอ
อยากรู้ว่าสายมันจะพันกันเป็นปมไหม
้ นั่นดิ
มีอันนึงแบบ
ฮะขนพันเหมือนยูโรไหมหมาที่บ้านนะ โอ้นี่เกนเกนชอบนะ
มันมีแบบสีขาวนะนู่น
อ่าแบบนี้สีน้ำด้วยอ่าไปดูที่สีขาวสวยไหม อ๋อ โอ
เข้าไปได้นะ
้นี่สีขาว
กินเข้าไปได้
เอ้ยเข้าไปได้เหรอโอ้ไม่กลัวแมงกะพรุนเลยเหรอตรงนี้ถ่ายรูปสวยจังเลยอืมตัวนี้ตัวจิ๋วตัวนี้เนี่ย เออเขาชื่อ spot jellyfish ดูดูหน้าตามัน หน้าตามันแบบ มีความขรุขระ มีความขรุขระอยู่แต่สวยงามนะเนี่ยโอ้ แปลกกว่าคนอื่นเขามีไฟมีหลอดไฟด้วย
ไฟ แอล อี ดี
ไฟส่วนตัว ฮะเนี่ยดูดิเห็นไหมมันจะมีไฟแวบๆแวบๆอ่ะใครเห็นบ้าง
ดูหนูเห็นตัวหนึ่ง
เอออ่าให้ดูชัดๆแล้วเนี่ย
กันเห็นตัวหนึ่งด้วย
เนี่ย เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโอเคโอเคเห็นแล้วครับ
เนี่ยเห็นไหม
เฮ้ยแปลกมากเลยไม่เคยเห็นแบบเนี้ย
หลบดิ หลบดิเอามือออก
เออมันจะมีถ้าสังเกตดีๆมันจะมีไฟวิ่งวิ่ง เออเป็นสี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 โอ้ยตัวนี้สวยมากตัวนี้สวยมากบอกเลยโอ้โห โอ้โห นี่มีหลายโอ้มีมีฉลาม ฉลามโอ้ โอ้โห ตัวนี้สวยตัวนี้สวย โอ้ อันนี้นีโม่นะโอ้ อันนี้นีโม่จริงจริงๆมันคือ clownfish ปลาตัวตลก อืมแต่ว่าพอดิสนีย์
ตลกตรงไหนน่ารักจะตาย
ดิสนีย์มาทำเลยกลายเป็นนีโม่ไปเลยนี่ถูกเปลี่ยนชื่อไปแล้วใช่ป่ะแอนฮะ
ใช่
นี่มีปลาสิงโตด้วยตัวใหญ่มากเลย
ตัวใหญ่มาก
โอ้สวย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 
ดอลลี่สีน้ำเงินใช่ไหม
เออพวกนี้
ความจำเสื่อม
เอออันนี้ในเรื่องนีโม่มีนี่นี่นี่เรื่องตัวเนี้ยใครดูบ้างนี่ใครเคยดู อืม Flying Dolly ฮะ
ชื่อนีโม่ฉันเป็นลูก
ไม่ใช่ไม่ใช่นีโม่นีโม่ไม่ได้ความจำเสื่อมดอล
ดอลลี่
สวัสดี
ลี่
ฉันชื่อดอลลี่
เออต้องอย่างนี้
หนูเป็นโรคความจำสั้นค่ะ
เหมือนชีวิตจริง
เออ
นะ อันนี้เป็นปลาน้ำน้ำตื้นใช่ไหม
ใช่ทุกคนดูเขาจัดดิ
โอ้สวยมากเลย
อารมณ์เหมือนแบบเราเที่ยวมาลดีฟอยู่แล้วก็ดำ snorkel เล็กๆดูได้เห็นแบบว่าสีสันตะการตาแบบสวยมาก
เออ สวยมาก นี่เขาแยกสีเหลืองมาด้วยนะฮะสีเหลืองเยอะกว่าชาวบ้านเขาอะ นี่ดูปลามันมาเล่นน้ำตื้นน่ะ โอ้ นี่นี่มันนอนนอนตะแคงเลยนะ นอนตะแคงเล่นน่ะ
อ่าสิบเอ็ดโมงนะคะเรามาดูโชว์ปลาโลมากัน
พร้อมไหม
พร้อม
อ๋อหน้าหน้ายังไม่ตื่นล่ะ <laughs> นี่ โอ้วิวสวยโอ้โห โอ้กระโดดโชว์โอ้ โห โอ้มาถึงกระโดดโชว์เลย โอ้โห นี่มันร้องสวัสดีด้วยนะ โอ้ยน่ารัก โอ้ <laughs> มันทำอะไรอ่ะโลมามันทำอะไรอ่ะ
มันคุยกับไอ้นุ่น
โอ้ อ่าจบจากโลโลมาเรามาดูวาฬออก้าต่อนะที่นั่นเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลย หาดูยากออก้านี่ไม่ค่อยมี เมืองไทยก็ไม่มีโลมายังมี มาแล้วครับไปแล้ว เริ่มแล้วนะ เริ่มแล้วนะมันมาอยู่ไหนแล้วเนี่ย หาไม่เจอครับ โอ้โหนี่ไง โอ้ตัวมันใหญ่นะ โอ้โห โอ้ โห นี่เขาให้ขี่โลขี่วาฬเลยนะเพชฌฆาตนี่ โอ้อยากขี่อ่ะ อ๋อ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  อ๋อนี่ หมุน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  โอ้ดูสิ โอ้ เต้นรำมีโยกซ้ายโยกขวาเลยนะ นี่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 โอ้ขี่ขี่ โอ้ อ้าวโลตก <laughs> เดี๋ยวครูฝึกตก โดดอีกแล้ว โดดอีกแล้วโดดอีกแล้ว มัน ดูยากนิดนึงไม่รู้โดดยังไงโอ้นี่โอ้ โลมาที่นี่แกล้งคนด้วยนะนี่สาดน้ำข้างหน้ามีเปียกนี่ นี่ <laughs> โอ้โห โอ้โหอันนี้ต้องมีหนักอ่ะบายแล้วปลาโลมา bye bye แล้วโอ้ดูสิ bye bye นี่ก็ bye bye เหมือนกันโอ้โห หาดูยากนะแอนเนาะ
ใช่
ฮะอันนี้ไม่ค่อยมี
ใช่ค่ะ เพราะว่าวาฬเพชฌฆาตมีไม่กี่ที่
เออ เออไม่เจอสนุกไหม เออชอบเหรอ
กันคิดว่าเขามา ไปจับมาจากขั้วโลก
หรอโอ้ป้าว่าเราจับไปเลี้ยงที่บ้านสักตัวดีไหม เรามีอยู่แล้ว กำลังทำอะไร
เพนกวินเขาจะให้อาหารเพนกวินค่ะ
เหรอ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 นี่ไง
初めは陸地全体を使って解説をしていきます。
โอ้มาแล้ว
เดินตามเพนกวิน
よければですね、に列目さん列で見られているお客様、奥の方まだまだいち列目が空いております。前までは行きます。
โอ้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  ถือว่าเป็นสัตว์ที่น่ารักมาก
ぜひお待ちください。
เดินไปเดินมาไม่มาป้อนอาหารจะ
そちらでも。加藤ったり、私の後ろちゃんとついてくる子やったり、あの個性が様々なんですよね。この辺のよんはとっても南極周辺に暮らしてるの何種類ぐらいだと思いますか？
อ๋อนี่เขาให้อยู่นี่ ให้อยู่นี่อ่า
じゅうはち種類中。実はですね、これかなり少なくてご種類しかいないんです。
กินเขาให้เช็คเช็คนะว่าใครได้กินไม่ได้กินโอ้ยแย่งกันเดี๋ยวเดี๋ยว
まあ、アジ、えっと、ゼイゴなどが引っかかって飲めづらくなってしまいますので、食べてください。
เอาเอาตัวนี้ได้ไปเอา
頭の先に咥えて食べるんです。
โอ้กินอิ่มแล้วมาว่ายน้ำเล่นโอ้โห เออดีจังเลยอ่ะดูมันว่ายน้ำแล้วโอ้เหมือนนกเลยอ่ะ หาเกณฑ์ใช่ไหม ฮะ
มันคือนกว่ายน้ำ
นกว่ายน้ำได้ นี่ที่นี่มี ที่นี่มีเต่าทะเลด้วยนะนี่ ตัวนี้นอน มีนอนประจำถิ่น
ตัวเล็กแค่พื้นโอ้ย
นี่พวกนี้ก็ว่ายน้ำ
ตรงนั้นติดซอกตรงนั้นติดซอก
เออเมื่อกี้ไอ้นี่แงบแงบหินอยู่หิวเดี๋ยวมามาแล้วมองแล้ว
โอ้ยนี่มันเคี้ยวอะไรก็ไม่รู้ด้วยนะเนี่ย
ไปแล้ว
เมื่อกี้มันมันกินอะไรจากพื้นไม่รู้
เออนี่นี่ตัวโบราณตัวใหญ่ๆก็มีครับนี่
อุ้ยมาม่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาจับเลยจับเลยจับเลยเออจับเลยจับเลย มาแล้ว <laughs> เป็นไง
จับปลากระเบน
ฮะเป็นยังไงเป็นยังไง ฮะเอาอีกจับอีกจับอีกจับอีก
มันลื่นมากเลย
อันนี้มากเลยเหรอ
ต้อนรับเรา
มาเออมาต้อนรับเหมือนใส่ถ่านไว้เลยอะ ฝึกมามันฝึกมาไม่หนีคนเลยอะ
อ่ามาสนุกกันได้นะคะที่ Kobe Suma Seaworld นะคะ
อ่าเพิ่งเปิดใหม่เลยนะ
ใช่ อิ่มอิ่มค่ะ
แต่ว่ามาโกเบแล้วยังไง
ต้องกินเนื้อที่โกเบสเต็กเฮาส์
โอ
ไม่ใช่
้ อ่ะไปกินเนื้อกันดีกว่าไปไปหาเนื้อกิน
ไปค่ะ และแล้วเราก็มาถึงสเต็กร้านดังนะคะ
อ่านี่ค่ะสเต็กแลนด์
มาถึงเราก็อุดหูเลย
อ่ะทำไมอะ
เพราะมันดัง <laughs> คือคิวยาวมาก
<laughs> คิวดูดูดูคิวดูดูอันนั้นอันนั้นอยู่ตรงนู้น
แล้วก็คือ ต้องกดบัตรคิวด้วยนะแล้วก็มายืนรอตรงนี้ด้วย
อ่า อย่าอย่ามาต่อแบบไม่ได้กดนะ
ใช่ค่ะ
เออแล้วทำอะไรอ่ะ
ก็ไปซื้อชานมกันมีร้านกงชา
<laughs> ไม่อ้วนกันแย่ละ มันก็แปลกที่ว่าชานมไข่มุกนี่ไม่ค่อยได้เป็นที่นิยมของคนญี่ปุ่นเท่าไหร่เนาะเออส่วนใหญ่ก็
สังเกตว่ามันไม่มีร้านแบบดังๆของเกาหลีมาเท่าไหร่
เออร้านแบบ ของเมืองไทยนี่เยอะมากเลยนะไม่รู้กี่เจ้าต่อกี่เจ้าแต่เนี่ยเที่ยวที่เห็นที่กินได้ก็คือเนี่ยกงชาเนี่ย เอออันนี้เป็นชาจีนมั้งอะไร
โดน
อ้าวโดนตกอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โดนนัดนะนี่อะไรโดนตกก่อนจะไปคา
ว่าเราไม่อยากกินเรามันอ้วนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราต้องกินอะไรที่ไม่อ้วน
เย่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 
ไม่อ้วน
นี่ไม่อ้วนตรงไหนวะเดี๋ยวไอ้กงชานี่ไม่อ้วนตรงไหนวะเกศ อ้าวไม่ฟังแล้วดูไม่อ้วน ดูคนดูคนไม่อยากอ้วน ตกลงยังไง
อ้วนตรงไหนคิวตั้งยาว
ได้ทั้งชานมเลย
โดนัทสองชิ้น
คิวตั้งยาวก็ต้องกินอะไรรองท้องนี่มันบ่ายโมงแล้วนะยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย
โดนัท
นี่หาอะไรรองท้องอยู่
ไม่มีอะไรจะพูด
ไม่ต้องกินคนกดไม่ต้องกิน
อืม
ไม่ต้องกิน
นี่นี่เราสั่งชุดเป็น lunch set นะเรามาตรงเวลาเราเอาตัวนี้เลยตัว สี่พันแปดร้อย นะเขาว่ามัน very soft เขาพูดไว้อย่างนี้
ละพันหนึ่งร้อยยี่สิบ
อ่า อ่ามาลองดูเอาให้สุดเอาให้สุดจะไม่ต้องสงสัยอืมนี่ตอนนี้เขาทยอยลงอะไรอ่ะพวกพงพวกผักอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ค่ะนี่เขาบอกว่าเวลาเราอยากแบบผอมใช่ป่ะ
เออน้ำจงน้ำจิ้มใช่ป่ะ เออ
ให้กินผักก่อนเป็นอย่างแรก
แต่เมื่อกี้เธอกินชานมไข่มุกกับโดนัทไปแล้วนะ
ไม่นับไม่นับอันนั้นนอกมือ
เดี๋ยว อะไรของเธอ มาถึงก็ ผัดกระเทียมก่อนเลยได้หอมๆโอ้ เอาเนื้อมาโชว์แล้ว นี่เนื้อของพวกเรานะฮะรอ รอจัดให้นี่เชฟเชฟก็โรยเกลือโรยพริกไทยค่ะนี่ อืมเตรียมผัดเตรียมผัดอ๋อ ประมาณนี้มาแล้วมาแล้ว อืมน่ากินมากโอ้โหมารอลงฮะลงอ่า มาแล้วเนื้อของเรา โอ้โหโอ้โห ขออภัยคนที่ดูอยู่ดึกๆนะฮะอาจจะมีหิวเล็กน้อยแต่เราจะทิ้งภาพอย่างนี้ไว้ <laughs> โอ้โห เนื้อโกเบนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสุดยอดเนื้อของแห่งญี่ปุ่นนะฮะ อืม โอ้โหแร่ดูแร่พรึบพรึบโอ้โหโอ้โห โอ้โห อืมดูสิดูดิโอ้โหดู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  โอ้โหดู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 ตอนนี้เชฟกำลัง หั่นแล้วก็พลิกอีกด้านจี่กระทะไว้หน่อยอ่าให้มัน เราสั่งมีเดียมไปนะครับอืมมีเดียมตอนนี้นะฮะเนื้อพร้อมจะทานกันแล้วนะคะนี่เชฟได้แล้วอ่าเขาเขาทยอยแบ่งๆให้มันเท่าๆกันเอาละอืม
นี่นะคะ
ค่อยๆอ่ะเขาแบ่งแบ่งนับชิ้นอยู่ ทำไมกายได้เยอะอ่ะฮะเยอะกว่าคนอื่นเขาอ่ะ ฮะแอนทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าเด็กกำลังโต กินเยอะ
ทำไมป้าป้าได้น้อยกว่าคนอื่นเขาอ่ะป้ารู้สึกอย่างนั้นนะฮะทำไมอ่ะ
บอกป้าดูของหนู
เออเอากระเทียมมาราดด้วย เฮ้ยของเกสอะยังเยอะของป้าเลยอืม อ่าราดกระเทียมลงไปกระเทียมแลดูกรอบๆนะฮะเป็นไง
มาชิมชิ้นเล็กๆกันนะคะ อันนี้น่าจะ
อ่า
well done แล้วแหละ
อ่า เหนียวไหม ไม่เหนียวเลยอร่อยเหรอ เหรอโอ้
ไม่เหนียวเลย
ดีมาก โอ้
น่ากินมาก
สุดยอดอ่ะ
ตอนนี้คืออะไรรู้ป่ะป๊าป๊าสิ่งหนึ่งที่มามาพะวงกับเรื่องนี้คือ
อืมอะไร ว่า
หัวฉันเพิ่งสระเมื่อคืน
<laughs> ไม่ทันละอะไรก็ไม่ทันละกินไปเถอะไม่ต้องพะวงไม่ทันละเป็นไงบ้างอาหาร
เนื้อวัวกับ
work เหรอเนื้อ work เหรออ๋อ อร่อยไหม
เนื้อวัว นะ
เนื้อวัวโกเบเหรอ
โกเบ
โกเบ beef เหรอ ดีไหม
นุ่มไหม
อืม
แล้วก็
เออ
ผมว่าคนเหอะมันมูลือกัน
จริงๆอร่อยนะแต่ตัดคะแนนนิดนึงสั่งสั่ง medium ได้มามาเกือบ well done เลยทีเดียว่เออมีจานกายได้
ใช
well done ได้ได้ medium หน่อยของเรามันขึ้นหลังเอออ่ะนั่นนี่ก็เป็นโกเบของพวกเรานะฮะ
เพราะว่าตักจานแรกไง ถูกต้อง
เออใครอยากจะมาก็ลองดูนะคะอ่ะนี่ลาไปแล้วค่ะทุกคนกายบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย หมดจานหมดง่ายมากไม่มีใครกินพอเลย
ค่ะเกลี้ยงเลย ไม่ไม่พอเลย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของพวกเรา อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย